สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีบุญเรืองเครื่องจักร กับภารกิจตามติดชีวิตเครื่องจักร วันนี้ตามติดเจ้า 320C นะครับของผู้ใหญ่นนท์ อีกหนึ่งทีมงานคุณภาพนะครับ เดี๋ยววันนี้ เป็นงานขุดสระนะครับ ใช้น้ำเพื่อการเกษตร กับการทอยดินนะครับ เดี๋ยวจะใช้เป็น 10 ล้อฟูโซ่ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ออกมา วิ่งเที่ยวนะครับ ดัมแรกของผู้ใหญ่นนท์ เบื้องต้นเดี๋ยวแต่งทางนะครับขึ้นทางนี้ พอดีวันนี้วิ่งในแปลงนะครับใช้10 ล้อคันเดียว ก็เป็น10 ล้อของผู้ใหญ่นนท์นะครับ ที่ ออกมาประเดิมใหม่นะครับ ไม่ใช่ป้ายแดงนะครับมือสอง แต่ประสิทธิภาพ โอเคเลยนะครับ รถใช้ดันวันนี้เป็นรถไถฟอร์ดนะครับ ซึ่งทางเจ้าภาพ มีไว้อยู่แล้วนะครับ ทางเราก็เลยนำมาแต่รถ ขุดและรถ10 ล้อนะครับ ทีมช่างเปิ้ลนะครับ มาบริการถึงที่นะครับ เกาะติดสถานการณ์นะครับ เรียกว่าดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ จำนวนดินที่เอาออกไปก็ผ่านไปแล้วนะครับ10 กว่ารถ ตอนนี้ก็ดีใจกับเจ้าภาพด้วยนะครับ มีน้ำซึมออกมาแล้วครับ ดีใจด้วยนะครับได้ตามจุดประสงค์ที่ต้องการ หน้าดินชั้นบนก็ขุดง่ายนะครับลงไปก็เป็นชั้นหิน แล้วก็มีทรายบ้างนะครับ เจอหินเป็นบางจุด เริ่มทำเป็นแนวคันสระแล้วครับ ไม่ยอมกับแดดจริงๆครับชั่วโมงนี้ ขออนุญาตเข้าร่มก่อนครับไม่ไหว ส่งสัญญาณเกาหลังนะครับ เริ่มเจอดินชื้นครับก็จะมีเกาะติดบ้าง ค้างอยู่เยอะพอสมควรนะครับ เพื่อไม่เป็นการเอาเปรียบลูกค้านะครับต้องเช็คเลย พอลงไปลึกก็เจอกับหินเลยนะครับ แต่โชคดียังได้น้ำ แม่น่าเสียดายนะครับถ้าเกิด ไม่เจอหินลงไป ลึกได้กว่านี้ก็ น่าจะเจอปริมาณน้ำได้ดีกว่านี้นะครับ เมื่อเช้าก็ประสบปัญหาเครื่องโหลดนะครับ ได้ทีมงานช่างเปิ้ลมาแก้ไข แต่ก็ยังไม่สมบูรณ์แบบ 100% นะครับ ยังพอทำงานได้ เสร็จงานนี้คงต้องเช็คใหญ่นะครับ สุดๆแล้วครับ เอาไม่ลงแล้ว สุดแขนแล้วนะครับ ตอนนี้ ดูกองดินมหาศาลนะครับทำเป็นคันสระ มาครับตามดูภาพบรรยากาศหมู่มวลนั้นสวยงามนะครับ ตอนนี้แดดร่มลมตกนะครับใกล้ได้เวลาเลิกงาน ลงไปล้วงดูข้างล่างแล้วนะครับ เป็นหินนะครับ ลึกมาก ปรากฏว่าเอาไม่ลงแล้วนะครับ คงได้แค่นี้นะครับ พยายามเต็มที่แล้ว แต่ก็โชคดีนะครับที่ได้น้ำแต่จะเป็นน้ำซึมนะครับ ไม่ได้ออกแรงมากนัก อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เดี๋ยวเสร็จมุมนี้เสร็จก็ จัดการเก็บ รายละเอียด ปากสระอีกนิดหน่อยก็เป็นอันเสร็จนะครับได้ความลึกที่เจ้าภาพต้องการ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ